หุ้นตัวแรกที่อันเลือกมาสำหรับเดือนพฤษภาคือติดล้อนะครับแต่ไม่ใช่ติดล้อที่
โอ้
ตอนนี้อยู่ในกระดานนะฮะติดล้อตอนนี้อยู่ในกระดานเนี่ย เอ็น ที แอล เนี่ย เราอย่าไปยุ่งกับเขานะครับรอให้เขา swap เป็นตัวใหม่เข้ามาก็คือตัวติดล้อเดิมนี่แหละที่ swap เป็น holding แล้วจะกลับมาเทรดประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคมซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่วันละ นะครับสาเหตุว่าทำไมอันเลือกติดล้อเนี่ยเพราะว่าอันคิดว่าที่หนึ่งเนี่ยการที่เขาไปแปลงโฉมเป็น holding เนี่ยมันจะช่วยปลดล็อกข้อจำกัดหลายเรื่องครับเรามองไว้สามเรื่องด้วยกันที่จะทำให้ตัวติดล้อมีความน่าสนใจที่หนึ่งก็คือพอเป็น holding เนี่ยเขาไม่ต้อง ดำรงอัตราส่วนทางการเงินนะครับตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ นะคือถ้าเป็น ตัวเดิมเนี่ยที่เป็น finance เนี่ยจะใช้อัตราส่วนเงินกู้ต่อทุนได้ไม่เกินเจ็ดเท่า แต่พอปรับเป็น holding แล้วเนี่ยจะทำให้ความสามารถในการทำ gearing มันเพิ่มได้มากขึ้นนั่นก็หมายความว่าความสามารถในการขยายแขนขาไปยังลงทุนในธุรกิจอื่นๆจะทำได้ดียิ่งขึ้น นะข้อที่สองนะลดลดข้อจำกัดในการขยายธุรกิจอันนี้ก็จะเป็นตัว ช่วยหนุนสอดคล้องไปกับความสามารถในการกู้ยืมเงินที่ได้มากขึ้นนะคือการเป็นการเป็น holding เนี่ยสามารถไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆได้มากมายเทียบกับเดิมเนี่ยไปลงทุนในธุรกิจอะไรจะถือได้ไม่เกินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าติดเกณฑ์ดังกล่าวเพราะฉะนั้นอันคิดว่าติดล้อเนี่ยเขามีความโดดเด่นพวกเอาธุรกิจ tech มา ประกบกับการปล่อยสินเชื่อเพราะฉะนั้นก็อาจจะเห็นการที่เขาไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆด้วยสัดส่วนที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นบวกในแง่ของงบ consolidate ในระยะถัดไป นะสุดท้ายเนี่ย เอ่อเรื่องของ ปันผลนะครับก็ผู้บริหารเนี่ย มีการให้ข้อมูลมาค่อนข้างชัดว่าจากเดิมเนี่ยที่เขามีการปันผลเป็นรูปแบบเงินสดบวก stock dividend เนี่ยนะครับเพราะว่าติดเรื่องข้อจำกัดต่างๆเนี่ยหลังจากเปลี่ยนเป็น holding เนี่ยเขาจะจ่ายเงินปันผลมากขึ้น อันนี้ภาพที่อยากจะให้เห็นชัดก็อาจจะเหมือนตัว เอส ซี บี ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับพอเปลี่ยนเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ นี่โอ้โหเงินปันผลนี่ชุ่มฉ่ำมากนะครับแต่ว่าติดล้อคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันจะดีขึ้นนะจากเดิมที่มันจ่ายปันผลสักปีละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นมาเป็น สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเชื่อว่าระดับปันผลที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควรสำหรับหุ้นกลุ่ม Finance นะครับนอกจากนั้นผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่รายงานออกมาแล้วเนี่ยถือว่าดีนะฮะแต่หุ้นเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกเล่นขึ้นมาเลยเพราะว่ามันเป็นตัว ติดล้อเดิมที่เทรดอยู่ตอนนี้คนก็ไม่เล่นอยู่ละแต่เดี๋ยววันที่เข้ามาเทรดนะอันเชื่อว่าคนเขาจะกลับมามองตัวติดล้อตัวใหม่นะงบไตรมาสหนึ่งออกมาดี coverage ratio สูงที่สุดในกลุ่มนะครับเทียบกับสวัสดิ์กับ เอ็ม ที ซี นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้คุณเอส เล่าให้ฟังนะว่าการที่แต่ละประเทศจะผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้นด้วยการลดดอกเบี้ยของไทยเราปีนี้เนี่ย อันเชื่อว่าจะลดอย่างน้อยอีกหนึ่งครั้งจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จะเหลือ หนึ่งจุดห้า แต่ถ้าลดมากกว่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เชิงบวกต่อกลุ่ม Finance ซึ่งติดล้อก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้น นิมที่เป็นขาลงมาตลอดของติดล้อน่าจะกำลังกลับเข้าสู่ขาขึ้นรอบใหม่ในรอบนี้นะครับก็เลยแนะนำตัวแรกคือติดล้อนะฮะแต่ว่าให้รอสะสมหลังจากตัวใหม่ที่เป็น holding เข้าเทรดก่อนนะครับให้ราคาเป้าหมายที่ ยี่สิบสอง บาทครับ
ตัวแรกเป็น Gulf นะครับก็จริงๆถ้าเอา Big Theme ก็คือเรื่องตัววงจรดอกเบี้ยลงนี่แหละนะครับเวลาดอกเบี้ยลงเนี่ยมันก็จะ เป็นภาพบวกเนาะต่อตัวอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้านะครับในแง่ของตัว หุ้นที่ มีตัว ดับเบิลยู เอ ซี ซี นะครับลดต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ตัวการ re-rating เนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพบวกอีกอันนึงที่อยากชวนดูก็คือลองดูในตารางที่เราคาดการไว้นะครับจริงๆเราเห็นว่าตัว อาร์ โอ อี ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า quarter หนึ่งออกมาเนี่ย อาร์ โอ อี ของตัว เอ่อ Gulf Energy เนี่ย shift ขึ้นนะครับ shift ขึ้นแต่ position เราเนี่ย อาร์ โอ อี มันลดลงด้วยเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าเฮ้ย อาร์ โอ อี มันเริ่มแบบ ยังมีสัญญาณที่เร่งขึ้นมา earning quarter หนึ่งต้องบอกออกมาดีมากนะสำหรับตัว Gulf Energy เนี่ย เป็น earning ที่ค่อนต้องต้องบอกว่ามีคุณภาพที่ดีนะตัว quality ของ earning สูงนะครับเอ่อภาพที่อยากจะชวนดูคือแบบนี้ครับว่า มีคน discuss กันเยอะมากว่า data center เนี่ยนะครับ ไซส์ในการลงทุนนู่นนี่มันใหญ่มากเลย แต่ว่ามันไม่ได้สร้าง benefit กับตัวเศรษฐกิจรวมมากนักในช่วงแรกนะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะนะครับแต่ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าโอเคละเฟสแรกการลงทุนพวก data center เองเนี่ยมันจะเป็นแค่เรื่องของการซื้อที่ดินนะครับเรื่องก่อสร้างสรุปก้อนต่างๆมันอาจจะเป็นการ นำเข้าหรืออะไรก็ตามแต่นะครับตามอุตสาหกรรมที่เป็น tech นะครับพวกชิปพวกอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าในขาหนึ่งถ้าเราไม่มีเทรนด์ของการ investment เรื่องนี้เลยในอีกหนึ่งปีสองปีสามปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ พอถึงจุดที่เทรนด์ของตัว เอ ไอ adoption รายอุตสาหกรรมนะครับมาเนี่ยเราจะตามหลังนะครับประเทศอื่นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจริงๆแล้วเทรนด์ของตัว Data Center ที่เริ่มเห็นประเทศใหญ่ๆเห็นไอตัวบริษัทใหญ่ๆเข้ามาลงทุนบ้านเราอย่างล่าสุดเป็น จี เอ พี BlackRock ใช่ไหมครับที่มา invest เนี่ยนะครับแสนกว่าล้านบาทเนี่ยผมว่ามันเป็นเทรนด์ที่ดีมากว่า
อืม
ในสามปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ demand การใช้ไฟมันจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าดู position ระยะยาวเนี่ยนะครับของตัว Gulf Energy เนี่ย analyst เรามีการประเมินนะครับการเติบโตเฉลี่ยในสามปีข้างหน้าเนี่ยที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซี เอ จี อาร์ นะอันนี้ยังไม่ได้รวม potential upside อื่นๆเข้ามาเลยนะครับผมก็เลยมองว่าหุ้นลักษณะนี้นะครับมันน่าจะเป็นหุ้นที่นำดัชนีและก็ข้อสำคัญเรื่องหนึ่งคือยิ่ง long term fund ในประเทศมันเติมขึ้นมาเนี่ยหุ้นแบบนี้แหละจะเป็นหุ้นที่เป็นเป้าของตัว long term fund ที่จะเข้ามานะครับในกระแสที่ไทย จี เอ็กซ์ กำลังเข้ามาอีกสองเดือนข้างหน้าเดี๋ยวปลายปีมีไทย จี อีกเนี่ยนะครับก็แนะนำ Gulf ครับ Trading Buy นะครับ trade price อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้า นะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ลองพิจารณาดูแล้วกันครับผม
ใจตรงกันเลยฮะคุณอีก
อ้าวตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ใจตัวตรงกันกับเจ้าชายเพราะ
เดี๋ยว
เออ
ว่า
เดี๋ยวฟังมุมเจ้าหญิงหน่อยครับ
เดี๋ยวอันช่วยเสริมละกันฮะเพราะ
เอออ่ะเสริม
ครับ
ครับ
ว่าอัน
ผมครับ
อันก็พยายามหาตัวหนึ่งที่อันคิดว่าจะเป็นตัวหลักที่มันจะเป็นตัวดันดัชนีอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเดลต้าเนี่ยผ่านไปอีกสักเดือนกว่ามันจะถูก cap น้ำหนักที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ถูกไหมครับอันเลยคิดว่ากองทุนเนี่ย
อ๋อ
น่าจะต้องหาตัวใหม่แหละที่มันเป็นจะเป็นตัวดันดันดัชนีนะครับและนักลงทุนสถาบันยังกล้าที่จะลงทุนด้วยก็เลยเป็นที่มาที่ไปฮะเสริมจากเจ้าชายเมื่อกี้ว่าทำไม ถึงเป็นกราฟเพราะว่ากราฟตอนนี้ Market Cap เบอร์สี่ นะครับเบอร์สี่เนี่ยรองจากเดลต้ารองจากเอ่อปตทรองจาก เอ โอ ที นะครับอันเลยคิดว่า เอ่อด้วยงบ Advance ที่มันออกมาดีกว่าคาดการณ์ด้วยเนี่ยมันน่าจะเป็นบวกกับตัวกราฟ นะครับเพราะว่าตอนนี้กราฟถือ Advance ตรงแล้วจากเดิมมันถือผ่าน InTouch เพราะฉะนั้นตัว Discount Rate ในการไปถือธุรกิจ mobile เนี่ยมันน่าจะลดลง นะครับข้อที่หนึ่งก็คือหนึ่งอันว่าพวกเงินไทย อี เอส จี ที่เข้าเนี่ย กราฟน่าจะเป็นเป้าหมายเพราะว่าเดลต้าจะไม่เห็นการถูกเพิ่มน้ำหนักแล้วเพราะถูก cap ดัชนีข้อที่สอง valuation น่าจะมี discount ที่ลดลงนั่นหมายความว่ากราฟน่าจะ re-rate ในเชิง พี อี ขึ้นไปได้อีกนะข้อที่สามงบออกมาแล้วฮะงบสวยมากงบไตรมาสหนึ่งเนี่ยทำ new record high ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วไตรมาสสองเนี่ยเราก็คาดว่าจะมีลุ้นที่จะทำ new record high ได้ต่อนะครับจุดเด่นของกราฟนะฮะเสริมโดยอันเสริมจากคุณเอสเมื่อกี้นะคือธุรกิจมันกระจายไปในธุรกิจที่มันเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Data Center ของเขาตอนนี้ที่มันจองเต็มหมดละแล้วจะมี Data Center ขนาดใหญ่จำนวนมากเลยเนี่ยในครึ่งหลังที่จะเริ่มเข้าสู่ระบบและปีหน้าอีกหลายที่เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวช่วยหนุนธุรกิจ โรงไฟฟ้าของเขานอกจากนั้นเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเขาทำธุรกิจอะไรฮะแก๊ส นะครับทำธุรกิจพวก Infrastructure เขาก็ไปมองพวกธุรกิจท่าเรือต่างๆเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของความครบวงจรเนี่ยอันคิดว่ากราฟเนี่ยเอ่อด้วย valuation ตอนนี้ที่ พี อี สักยี่สิบกว่าเท่าเนี่ย อันแนะนำและสบายใจกว่าแนะนำ Delta คุณอีกเพราะ Delta พีอี
อืม
มัน หกสิบเจ็ดสิบ เท่าเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามองว่าการที่เขาควบรวมกับ InTouch แล้วเขามีเป้าหมายที่จะขึ้นเป็น ลำดับต้นๆในแง่ Market Cap เนี่ยหรือถ้าเรามองว่าเขาจะมีโอกาสเป็นที่หนึ่งของประเทศเนี่ยอันคิดว่าไม่ได้เวอร์เกินไปนะ นะครับเพราะ พี อี จากยี่สิบกว่าถ้าขึ้นไปสักสามสิบกว่าเนี่ย หุ้นมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็น top ทูแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่สองก็เลยเลือกตัวกราฟนะฮะคิดว่าจะเป็นหุ้นตัวที่ strong แล้วก็ผลักดันดัชนีได้ดีในเดือนพฤษภาคมครับ
ตัวที่สองเราเลือกตัวเล็กเนาะเป็น Tasco นะนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะงงๆเอ๊ะทำไมมันแนะนำ Tasco ต้องบอกว่า ถ้าเราดูในเรื่อง earning momentum เนี่ยมันมีข้อดีจริงๆแล้ว Tasco เนี่ยครึ่งหลังปีที่แล้วเนี่ย earning ก็ดีนะครับก็ระดับประมาณห้าร้อยถึงแปดร้อยล้านบาทต่อ quarter เนี่ยทำได้นะครับแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยมันปิดทั้งปีไม่สวยเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยมันขาดทุนนะครับครึ่งแรกปีสองพันยี่สิบสี่นะแต่ปีนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า quarter หนึ่ง quarter สองเองเนี่ยคือ ปัญหาที่ขาดทุนก่อนเนี่ยก็คือไม่มีรัฐบาลที่เร่งเบิกจ่ายรัฐบาลขาดเสถียรภาพไปช่วงหนึ่งนะตอนนั้นนะครับตอนนี้พวกงบประมาณอะไรมันก็ทยอยออกมาเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเองเนี่ย ภาพของตัว earning ระดับประมาณสักห้าร้อย ล้านบาทต่อ quarter เนี่ยน่าจะทำได้นะนะครับแต่ว่า analyst เราก็ยัง conservative นะทำประมาณการทั้งปีประมาณสักเกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย นะโตจากปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นตอนนี้ก็คือ earning เนี่ยโต คิว หนึ่ง คิว สอง year on year แน่ๆนะครับเลยเดี๋ยวไปลุ้นครึ่งหลังเอาว่าถ้ารัฐบาลยังมีเสถียรภาพแล้วภาพของตัว งบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยนะครับซึ่งกำลังจะเข้าสู่สภาเนี่ยไปปลายพฤษภาต่อเนื่องไปเนี่ยนะครับถ้ามันเร่งขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็อาจจะเห็นการเบิกจ่ายที่ที่เร่งตัวขึ้นนะครับโดยเฉพาะ ก่อนหน้านี้เราเห็นว่าเออเฮ้ยบ้านเราเองก็ มันมีทั้งน้ำท่วมมีทั้งแผ่นดินไหวแล้วก็ตามแต่นะครับพวกการฟื้นฟูนะครับพวก infrastructure เนี่ยมันก็น่าจะเร่งระยะถัดไปนะครับขณะที่อีกอันนึงนะครับจริงๆแล้ว Tasco เนี่ยต้องบอกว่าต้นทุนเขาก็จะเป็นพวก น้ำมันดิบนะนะครับเวลาน้ำมันดิบลงเนี่ยนะครับในแง่ตัว spread ของตัว แอสฟัลต์นะครับมันก็จะสูงขึ้นถ่างขึ้นนะครับแล้วค่าเงินแข็งด้วยเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งเป็นภาพบวกเลยผมเลยมอง Tasco เองอาจจะเห็นภาพของตัว earning upside ในปีนี้นะครับก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มองว่า น่าจะมีส่วนต่างนะในการเล่นรอบแล้วกันนะครับเอาเฉพาะครึ่งแรกก่อนเนี่ยน่าจะเป็นรอบที่ดีนะครับตัวนี้ก็แนะนำนะครับ rating buy target price ที่ สิบหกบาทหกสิบ แล้วก็น่าจะมี potential upside สำหรับตัว Tasco นะครับถ้าเราไปดู valuation ของตัวหุ้นเองต้องบอกว่านี่เป็นระดับ โซนที่ต่ำสุดนะนะครับรอบหนึ่งเลยสำหรับตัว Tasco แล้วก็ถ้าดูเทียบฐานราคาน้ำมันเนี่ย ก็เป็นเลเวลต่ำสุดในรอบสี่ปีนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าจะเป็นบวกต่อ industry เขาครับผมครับ
ครับตัวไทยอันเลือกโอสถสภานะครับก็เนื่องจากตอนนี้ยังมันยังเป็นโค้งสุดท้ายของการรายงานงบอยู่ทุกบริษัทก็จะส่งงบการเงินไม่เกินสิบหกพฤษภาช่วงเช้านะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ยัง มีความน่าสนใจในการเลือกซื้อหุ้นงบสวยนะครับก็คือตัวโอสถสภาที่อันเลือกมาเนี่ยให้ราคา target ที่ยี่สิบบาทนะงบไตรมาสหนึ่งของโอสถสภาเนี่ย คาดว่าจะทำระดับสูงสุดใหม่รายไตรมาสนะครับเนื่องจากว่าไตรมาสนี้เนี่ยจะมีการบันทึกกำไรพิเศษจากการขายโรงงานขวดแก้วในพม่านะครับเพราะฉะนั้นงบน่าจะเติบโตเด่นทั้ง year on year และก็ Q on Q นะครับและถ้ามองในแง่ของกำไรปกติเนี่ยก็โตดีนะฮะเราคาดที่เก้าร้อย สี่สิบเก้า ล้านบาท เติบโตหนึ่งเอ่อเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q เพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งคือโอสถสภาเนี่ยอันว่าน่าจะเข้าสู่ขาขึ้นของราคาหุ้นรอบใหม่แล้วเพราะงบไตรมาสนี้จะสะท้อนถึงการเข้าสู่ growth stage ครั้งถัดไปนะครับข้อที่สองครับ valuation ปัจจุบันโอ้โห ราคาตอนนี้ อยู่ในช่วงลบสอง เอส ดี นะครับ พี อี ค่าเฉลี่ยย้อนหลังห้าปีถือว่าไม่แพงนะครับ พี อี อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสิบห้าเท่านะครับแล้วถ้าเราไปดูสาเหตุที่ราคาหุ้นเขาลงมาเยอะๆนะฮะเราลองดูหน้านี้นะครับที่ราคาหุ้นเนี่ยลงมาตลอดเลยในเชิง valuation ไปเทียบกับ market share ธุรกิจ เครื่องดื่มชูกำลังเขาฮะเห็นได้ว่าตัว
อืม
โอสถสภาเนี่ยเขาเสีย market share ไปตั้งแต่สักช่วงไตรมาสสองปีสองพันยี่สิบสอง market share ก็ไหลลงมาเรื่อยๆจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับราคาหุ้นที่มันลงมาแต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยจากการพูดคุยกับผู้บริหารเนี่ยก็คือ market share ของตัวโอสถสภาในส่วนของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังจากเขาปรับราคาลงมาเหลือสิบบาทเท่ากับคู่แข่งเนี่ยตอนนี้ market share ของโอสถสภาเนี่ยเพิ่มขึ้นเดือนที่สี่ติดต่อกันแล้วฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าราคาหุ้นที่ลงมาก่อนหน้า ลงมาตาม market share ที่ลดลงตอนนี้ market share กำลังจะปรับเพิ่มขึ้น น่าจะทำให้ราคาหุ้นกลับเข้าสู่ขาขึ้นสะท้อนผ่านกำไรที่จะดีขึ้นด้วยนะจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของตัวโอสถสภาเนี่ย คือเรื่องของต้นทุนฮะ คือปีนี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะกังวลว่าลดลงมาลดราคาลงมาเหลือสิบบาท margin มันจะแย่ลงไหมนะครับซึ่งเดี๋ยวงบไตรมาสหนึ่งออกจะเห็นว่ามันไม่ได้แย่ลงสาเหตุหลักๆที่ไม่แย่ลงเพราะว่ามาจากสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งต้นทุนพลังงานลดลง นะครับทั้งต้นทุนถ่านหินต้นทุนค่าไฟต้นทุนแก๊สธรรมชาติลงเยอะ ข้อที่สองเนี่ยพวกสินค้าที่ personal care มี margin ที่ดีเพราะฉะนั้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยอันก็รองบ เขาออกอยู่นะฮะถ้างบไตรมาสหนึ่งออกมาตามที่เราคาดเนี่ยเราจะเห็น gross margin ทำระดับสูงสุดใหม่ ของโอสถสภาด้วยเช่นกันเพราะถ้าภาพมันออกมาตรงนี้เนี่ย คนจะ confirm แล้วว่าการที่ลดราคาลงมาเหลือสิบบาท เพื่อยิงเพื่อชิง market share กลับมาเนี่ยแต่ถ้า margin มันดีขึ้นมันจะเป็นเหมือนผลบวกที่เป็นถึงสองทิศทาง นะครับเพราะฉะนั้นก็ประเมินว่าโอสถสภาท่านที่ยังไม่มีอยู่เนี่ยอาจจะให้ลองศึกษาดูเพราะว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยนอกจาก พี อี จะไม่แพงแล้วยังให้ dividend yield สูงถึงปีละ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราแทบไม่เห็นระดับราคาของโอสถสภาที่ให้ yield สูงขนาดนี้เลยนะครับดีกว่าไปลงทุนพวกหุ้นกู้ซะด้วยซ้ำนะคุณอีกแล้วก็เลยคิดว่าโอสถสภาตรงเนี้ยเป็นรอบใหม่ที่น่าสนใจแล้วแล้วก็จะมี catalyst สำคัญคืองบไตรมาสหนึ่งที่กำลังจะออกในสัปดาห์นี้ครับ
โอ
ตัวซ้ายเป็นปูนซีเมน้ต์ไทยครับผมครับ
เซอร์ไพรส์หลายตัว <laughs> ครับ
อันนี้ก็เป็น playbook ดั้งเดิมเลยนะครับ ต้องบอกว่าเวลาจะซื้อหุ้นใน character แบบนี้นะครับ ต้องซื้อในจุดที่ เอ่อเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนแล้วกันว่าอุตสาหกรรมจะ bottom out อ่ะนะครับหรือใกล้ๆแล้วกันผมคิดว่าจริงๆแล้วถ้าดูโครงสร้างของตัว earning ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ย ใกล้ๆจะ bottom out หรืออาจจะ bottom out ไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไปดู spread ปิโตรเคมีของเขาตอนนี้ก็ขึ้นมาแถวๆสี่ร้อยเหรียญแล้วสำหรับตัว เอช ดี พี อี นะครับก็เป็นระดับที่น่าจะเริ่มสร้างกำไร คือ โครงสร้างเนี่ย สองสามส่วนด้วยกันที่น่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนนะเรื่องแรกคือเรื่องตัวพวกภัยพิบัติเนี่ยนะครับมันน่าจะเสริมในเรื่องตัว demand พวก ปูนซีเมนต์ไทยด้วยเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็น ธีมของปีนี้นะครับอีกอันนึงเนี่ยถ้าเป็นสายปิโตรเคมีเนี่ยด้วยราคาพวก ต้นทุนพลังงานที่มันลงเนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่ ทำให้ธุรกิจปิโตรเคมีนะครับมี spread ที่กว้างขึ้นแม้ว่าในขาตัว ราคาผลิตภัณฑ์อาจจะไม่ได้ขึ้นแรงมากแต่ spread ก็ยังคง shift ขึ้นนะครับงั้นปีนี้สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยนะครับทั้งในขาตัว EBITDA ก็จัมขึ้นมานะอาจจะ growth จากปีที่แล้วมาสัก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปดู เอ่อ earning growth เนี่ยนะครับปีที่แล้วมันมี เอ่อ stock loss เยอะเหมือนกันนะครับแต่ปีนี้ก็ earning ก็จัมเยอะแหละนะครับถ้าเราดู earning growth ก็ น่าจะเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับถ้าเป็น อี พี เอส growth ก็โตจากปีที่แล้วเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ earning momentum เองเนี่ยมันน่าจะ support ให้ปูนเองเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะฟื้นตัวต่อเนื่อง เอ่อในภาพของตัวกำไรในช่วง quarter สองถึง quarter สี่นะครับขณะที่เรามาดู valuation เองเนี่ย price to book value ประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่าอ่ะ yield เกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าจะเร่งขึ้นอีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเลยมองว่า ถ้าเราจะคาดหวังแล้วกันพวก domestic long term fund ในบ้านเราซึ่งหลายๆกองเองเนี่ยมันมี character ในการค้นหา yield แล้วก็หุ้นที่มี balance sheet แข็งแรงนะครับผมคิดว่าปูนซีเมนต์ไทยเป็นหนึ่งในตัวที่กองทุนหลักๆภายในประเทศเองเนี่ยจะพยายามเติมเข้ามาในพอร์ตปีนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะจริงๆเขาก็รู้ cycle เหมือนกันว่าถ้าซื้อธุรกิจประเภทนี้ต้องซื้อในจุดที่ cycle ที่มัน กำลังจะแย่ที่สุดผ่านพ้นไปหรือว่าใกล้ๆจะผ่านพ้นไปนะครับก็คงเป็นภาพที่ผมคิดว่า อาจจะเป็นโอกาสสำหรับการลงทุนระยะกลางระยะยาวหน่อยสำหรับปูนซีเมนต์ไทยนะครับอันนี้ก็แนะนำครับสำหรับปูนซีเมนต์ไทยเป็นตัวที่สามครับผม